มากินเลย มา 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 เออ เอา ได้ก็ลากไปกิน นี่ กินกล้วยค่ะ กล้วยอร่อย ขนมปัง เอาลากไปกินในน้ำ ปลาก็แย่งกินเบิดนั่น พึบเดียว <laughs> เอาไว้ข้างบนก็ลากไปกินข้างล่าง พอกินข้างล่าง ปลาก็แย่งไปกิน เอาละละ ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้ว กินคำหนึ่งสิ ปาบ ได้แล้ว ลากลงไปข้างล่างอีกแล้ว ก็แย่งเลย แย่งอีกแล้ว แย่งอีกแล้ว เดี๋ยวปลามาแย่งกิน ไปดู กินแล้ว กินอีก ตัวนี้ก็กิน ขึ้นมากินนี่แล้วเหรอ เออ อ่ะ ไม่กินแล้ว อ่ะ กินกล้วยใหญ่เลย ตัวใหญ่นี่ชอบกินกล้วยนะ เออ น่ะ กินกล้วยใหญ่เลย กล้วยมันแข็งเปล่า ไม่แข็ง กินอยู่ เขาไม่มีฟัน เขาก็กินเรื่อยๆ อย่างนั้นแหละ
ไปอาบน้ำอยู่อะ แล้วใส่เกงในตัวเดียวอะ
อืม
ชอบเลยอะ มีอยู่ห้าคนแม่งมา
กินกล้วยใหญ่เลย เออ เอานกมาแย่งแล้ว นกมาแย่งแล้ว อุ้ย ปลาจะขึ้นมากินขนมปังแล้ว ปลาจะขึ้นมากินขนมปังแล้ว มาแล้ว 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 ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เริ่มเทิ่มเลย เริ่มเทิ่มเลย กินเลย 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 โอ้โห กินกล้วยฮะ กินกล้วย
กระดองแตก